อ่ะอ่านะครับเดี๋ยวจะให้ทางแฟรงค์ พาชมวัวลาน นะครับ ที่คอกของแฟรงค์ เอาตัวไหนก่อนก็ได้
ตัวตัวนี้ก็ได้
อ่าอ่าตัวนี้กระต่ายทองกระต่ายทองยืนตัวหน่อยครับ
แป๊บนึงพี่มันเยอะยุงยุงได้
ยุ่งไหมตัวนี้
ยุงครับ
ยุ่งใช่ไหม อ่านี่ครับกระต่ายทองเป็นวัว อ่าอยากให้แฟรงค์อธิบายอีกรอบนึงว่าเป็นวัวมาจากไหนครับตัวนี้
เป็น ซื้อมาจากนครธมครับ
นครปฐมเนาะซื้อมาตอนวัวอายุเท่าไหร่ครับแฟรงค์
ครับ ตอนประมาณปีกว่าครับ
อืมอายุวัวปีกว่า
ขวบฝ่า
ขวบกว่าเนาะ ได้มานานยังตัวนี้
ได้มาก็หกปีครับห้าปีห้า
หกปี ห้าปีหกปี
ห้าปีกว่า
แล้ว เป็นวัวบ่าไหน
ทีแรกตอนเขาเล็กๆเขาเป็นบาลองครับ
บาลอง
ใช่แล้วพอช่วงโตๆเขาเขาเก
อืม เขาเก
ใช่พอนอกเข้าอะไรเข้าเขาเตะเขา
เขาเตะ
เตะคนเลยต้องไม่มีคนจับเลยผมต้องมาจับทับนอก
ตัวนี้ก็คือทับนอกตัวนี้
ใช่
แล้วผลงานก็เป็นไงบ้างตัวนี้ครับ
ก็พูกมาประมาณสี่สี่ห้าหนก็ชนะหมด
ชนะหมดเลย
ชนะหมด
อ๋อก็ถือว่าเป็นวัวที่ มีผลงานที่ดีตัวหนึ่งเนาะของ
ใช่ครับ
ของที่นี่นะนะครับนี่คือกระต่ายทองนะครับนะครับก็อายุเขาก็ประมาณ หก
ประมาณหกปีครับ
ประมาณหกปีก็เล่นเล่นได้อีกนานเนาะ
เล่นอีกนานครับ
อืม อืมโอเคครับ อ่าตัวต่อไปครับ
ต่อไปก็นี่ครับ
อ่า ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ตัวทีเด็ดตัวนี้นะครับทราบว่าเป็น
ครับ
ชื่อ
ปีโป้ครับ
อ่าปีโป้นะครับตัวนี้ ปีโป้นี่เป็นเป็นวัวจากไหนครับ
เป็นวัวจากดอนนาลุ่มครับ
ดอนอาลุ่มเนาะ
ครับ
เป็นเป็นวัว
วัวนอกครับ
วัวนอกเนาะ
ครับ
ได้ได้มานานอย่างตัวนี้
ได้มาประมาณห้าปีครับ
ห้าปีห้าปี ตัวนี้อายุวัว
ประมาณ ห้าหกปีเท่ากันครับ
ก็ได้มาแต่ตอนเล็กเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้อืมอืมอืม วัวนอกผลงาน
ก็ผูกมาเยอะครับแต่ก็ แพ้หนเดียว
แพ้คนเดียว
แพ้ตอนนั้นช่วงนั้นเขาเจ็บขาแล้วไม่ได้ซ้อมแล้วคือว่าเขาไปผูกโชว์ให้ดู
อ๋อก็คือแพ้โชว์อะตอนโชว์เนาะ
ผูก ยี่สิบรอบก็จับเขาเพราะว่าเขาไม่ได้ซ้อมเลย
ก็คือทุก เขาไม่ได้ซ้อมเลยเนาะ ก็เหมือนกับเขาไม่ไหวแล้วก็จับแพ้เขาแพ้เลยพูดง่าย
ใช่ครับใช่
อืมแต่ถ้าเขาได้ซ้อมก็ไม่ไม่ไม่แน่เหมือนกันนะ เนาะ
ถ้าก็ตอนตั้งใจสู้ไม่เคยแพ้เลยครับ
อืม นี่นะครับปีโป้ครับ บางท่านอาจจะได้ได้ยินชื่อนะครับปีโป้ตัวนี้นะครับปีโป้ครับโอเคครับ
ครับ ครับประมาณ
ตัวต่อไป
แล้วก็มานี่ครับตัวนี้
อ่านี่ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ชื่อลินจี้ครับ
ลิ้นจีนะครับเป็นวัวบ่าไหนอ่า
บาคานครับบาซ่าม
อ่าบ่าสามเนาะ
ครับ
เป็นเป็นวัวจากไหนเนี่ย
เป็นวัวตัวนี้จากปากท่อครับ
ปากต้ออืมปากต้อได้ได้มาตอนอายุเท่าไหร่
ตอนได้มาตอนเล็กๆนะครับ
ตัวเล็กเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอืมตัวนี้ก็ผลงานก็ ก็คือประจำบ่าสามตลอดเลย
ใช่ครับ
บ่าสามตลอดนะครับตัวนี้โอเคครับ อ่ะตัวต่อไป
แล้วก็มีตัวนี้ครับ ดาวรุ่งดาวรุ่ง
อันนี้เราลุ่งใช่ไหม
ครับ
อันนี้ชื่ออะไรตัวนี้เราลุ่ง
ชื่อโมนแดงครับ
มูลแดง
โมนทะโมนแดง
อ๋อสมูลแดง
ครับ
เป็นวัวจากไหนครับตัวนี้
วัวตัวนี้ซื้อมาจากทาง ปานบุรีครับ
วัวปานบุรีนะ
ครับ
ซื้อมา ตอนวัวอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนตอนนั้นเข้าประมาณ จะ เกือบสองขวบได้มั้งครับซื้อมาเข้าเพิ่งมันขึ้นมาเป็นพ่อวัวแล้วอะ
อืม
แล้วก็มาคีบเอา
เอามาคีบที่นี่ใช่ไหม
ครับ
โอ้สองขวบนี่ก็โตแล้วเนาะ
ใช่ครับก็ตัวแค่แค่นี้เลยซื้อมา
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็มาซ้อม
แล้วไปเจอยังไงตัวนี้
เจอคือตอนนั้นไปดูไปดูอีกตัวหนึ่ง
อืม
ไปดูนี่เอามาติ๊กตอเขาซื้อจากฝูงทางกุยมา
อืมอืม
เราไปซื้อติ๊กตอมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อซื้อมาจากติ๊กต่อใช่ไหม
ภูบุรีครับ
อ๋อซื้อซื้อแพงมาตอนนี้
ซื้อมาสามตัวแสนกว่าบาทสามตัวแสน
สามตัวก็ตัวละสามหมื่นกว่าบาทเนาะ
ใช่ครับ
อืมอืมอืมแล้วแล้วตอนนี้เขาเป็นบาทอะไรตอนนี้
ตอนนี้เขาได้หมดครับแต่ว่าลานจริงไม่เคยผูกนอก เคยจะทำคานลานจริงแต่ว่าเขาวิ่งได้หมดนอกก็ได้
ก็คือตอนซ้อมอ่ะได้ทุกคานแต่เรื่องการจริงเนี่ยก็ลงลงบ่าคานอยู่
ได้หมดได้หมดครับ ใช่ยังลงบาคารอยู่
แล้วมีโอกาสที่จะลงบ่าลองบ่านอกไหม
มีครับมีครับเดี๋ยว
มีมี
เดี๋ยวผูกนอก
อ่าเดี๋ยวรอรอจังหวะอยู่เนาะ
ด้วย ครับ
รอจังหวะอยู่ เออฝากติดตามนะครับตัวนี้นะครับ โอเคครับสมนแดงนะครับอ่าตัวต่อไปครับ
ครับ นี่เพิ่งซื้อมาใหม่ครับตัวนี้
อ่าตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่
ซื้อมากะว่าจะมาใส่คานนี่แหละ
มาใหม่นี่กี่กี่กี่วันกี่วันเนี่ยตัวเนี้ย
มาได้เดือนฟ้า
เดือนกว่าเป็นวัวจากไหนครับตัวเนี้ย
มาจากลาดหลีกับบางลี่
อ๋อวัวราชบุรีนะครับบางรีไปเจอยังไงตัวเนี้ย
ครับ ตัวนี้นานาที่เล่นวัวด้วยกันเขาบอกมาครับ เขาว่าให้เอามาใส่คานด้วยเสียดายเสียดายมันช่วงโควิดนะครับมันโตไป
อืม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 ตอนตอนนี้สนามซ้อมเราลองยัง
ลองแล้วครับลองแล้ว
เป็นเป็นคานนะนะ
เป็นบาคานครับ
บาคานอืมอืมอืมซื้อแพงมาตอนนี้
ตัวนี้ไม่แพงครับ
ไม่แพงนะ
ครับ
อืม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 อ่าครับอ่าตัวต่อไปครับ
แล้วก็ หมดแล้วครับโบราณเลือแต่เล็กๆแล้ว
อ่าตัวนั้นตัวนั้นก็ตัวเมียนะ
นั่นตัวเมียครับ
ไหนก็ตัวเมียพวกแต่ก็เป็นพวกเล็กเล็กที่เราแต่เรียกตัวนี้
ตัวนี้ลูกเกิดเพิ่งซ้อมครับ
ลูกเกิด อ๋อเป็นวัวลานเหมือนกันใช่ไหมตัวนี้
ใช่
เป็นคอกจากไหนเนี่ย คอกนี่เลย
เขานี่แหละครับ
อืมอ่าเดี๋ยวไปดู ไปดูแม่เราวัวลานที่เราเพิ่งได้มา
ครับ
ก็ประมาณหกปีนะอย่างที่บอกห้าปีหกปีเนาะ
ใช่แต่วัวเนี่ยมัน ผมเลี้ยงมาแค่สามปี เนี่ยครับพวกเนี้ย
เลี้ยงมาสามปีเนาะ
ใช่
ก็มีกี่ตัวมั้งเนี่ย
ทีแรกวัวเนี่ยผมให้ตาเลี้ยงมาก่อน
อ๋อ
ครับลุงแถวบ้านเลี้ยงไว้
อืม ก็มีตัวโน้นเนาะนี่ใช่หมดเลยเนาะสาม
ใช่ใช่นู่นน่ะแม่นู่นแม่เขาตัวแรกซื้อมาจากทางปากท่อแหละ
อยู่ข้างในโน้นนะ
ใช่ตัวเรื่องนั้นน่ะ
อ๋อตัวเหลืองตัวนี้ใช่ไหม
แล้วก็ คลอดออกมาตัวขาวนี้
อ๋อไอ้นี่เป็นลูกตัวนั้น
ใช่ใช่
อ๋อ อืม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 ก็คือยังยังก็มี
นี่ลูกลูกพ่อลานเก่าครับ พอสายลานของผมดั้งเดิมเก่าลูกไอ้ปอง
อ๋อ เหรอ
ใช่ตัวนี้แล้วนี่ลูกไอ้เก้ง
นี่ลูกไอ้เก้งนะตัวนี้นะ
นี่ครับ
ก็คือสายประกวดเพื่อไง
ใช่
ตัวนี้ก็ยังอยู่นี่ยังยังมีลูกอย่างตัวนี้
นี่ท้องอยู่สี่เดือนป่ะ
เหรอแล้วพ่อเขาตัวไหนพ่อ
พ่อตอนนี้คนยืมไปทับอยู่ครับเอาไปปล่อยที่ทุ่งอยู่
พ่อที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อพ่อที่นี่เลยแล้วแล้วพ่อตัวนี้ได้ได้มาจากไหนพ่อ
พ่อซื้อมาจากทางเพชรบุรีครับ
เป็นเป็นวัวลานหรือเป็นวัวสายประกวด
เป็นวัวท่าลานครับท่าลานสายลาน
สายลานใช่ไหม อ๋อเสียดายไม่ได้เห็นนะครับ
<laughs> ฟิตด้วยไม่ได้
คิดด้วยใช่ไหมดุด้วย
ยังจับไม่ได้ต้องรอก่อน รอตัวเมียเขาหายเป็นสัตว์ก่อนครับ
อืม อืม เห็นบอกว่ามีตัวหนึ่ง ที่ว่าตัวผู้ที่เป็นอยู่คอกนี้ตัวไหน
นี่ครับนี่ครับอยู่ข้องนี้
ที่ว่ารอเดี๋ยวรอดูผลงานก่อน
ใช่น้องน้องลิ้นจี
อืม
ลิ้นจีเขาคนเขาชอบบาคารฟันใจบาคาร คืนหนึ่งทำสามสองสามรอบ
เหรอ
ใช้สองสามเปิดอะ
โอ้
นี่ครับแต่น้องก็เป็นนี่น้องตัวนี้น้อง น้องต่อจากลิ้นจี
อ๋อเนี่ยเหรอ
เนี่ยครับตัวเป็นตัวเป็นตัวเมีย
อ๋อ อืม
แล้วก็มาเป็นตัวนี้
ตัวนี้ที่ว่าบอกเมื่อกี้นะ
ใช่
อ่านี่นะครับอืมอืมอืม ก็รอรอติดตามผลงานนี่ก็ยังไม่ ก็อายุเขาประมาณ หกเดือนเจ็ดเดือนนะ
ยังไม่ถึงตอนนี้สี่เดือนครับมัน
ก็สี่เดือนนะก็โตเหมือนกันเนาะ
ไม่ใช่เพราะ
เออทำไมโตจังอะ
เพราะนนมมันดีอะอ้วนจะ
เออผมคิดว่าหกเดือนเจ็ดเดือนนี่สี่เดือนโตขนาดนี้เลย
ใช่มันมันไม่ใช่วัวสวยอะไอ้นู่นตอนเล็กๆก็แบบนี้ไม่สวยเลยพอพอโตพอได้ซ้อมได้แหละมันรัดมันอะ
เออ เออมันรัดมันก็จะเป็นทรงเลยเนาะ
ใช่
โอ
วัวพวกนี้ตอน้เล็กจะไม่สวยเลยอะ
เออส่วนใหญ่วัวลานที่ผมไปเจอตัวสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยทรงไม่สวยสักตัวเลย
ใช่
แต่พอได้ตอนได้อะไรได้วิ่งได้อะไรโอ้โหทรงมันจะมาเลย
ใช่ครับ
นี่ก็รอดูผลงานตัวนี้เนาะ
ใช่ครับแล้วก็มีข้างในวัวเล็กๆข้างในที่ว่าจับแยกไว้รอรอขัดอะ
อืม แล้วพวกนี้แม่พวกนี้เป็นไม่ใช่เนาะนี่วัวทั่วๆไปนะพวกนี้เนาะ
ฉะนั้นแล้วก็มีเนี่ยแม่แม่นี่แม่แม่ดังลินจีนี่แหละ
อ๋อตัวนี้แม่แม่ด่างลิ้นจี่ไหมตัวนี้
ใช่
นี่นะครับแม่ด่างลิ้นจี่
แล้วก็มีแม่นู้น แม่นู้นสายประกวด
อืมตัวเมื่อกี้ที่บอกเมื่อกี้นะที่ว่าเป็น
เพิ่งเพิ่งขายลูกตัวเมียไปสามหมื่น
ที่ว่าเป็นลูกไอ้เก้งนะ
ใช่ครับ
อืมอืมอืมแล้วนอกนั้นก็เป็น ตัวเมีย
วัวสาวที่ว่าเพิ่งเกิดมานี่แหละครับ
อ๋อก็เป็นพูดง่ายอาจเป็นแม่เหล่าได้ด้วยเนาะพวกนี้เนาะ
ใช่ครับ
อืมก็รอก็รอว่าเขาจะมีลูกออกมาลูกจะวิ่งไหม
ใช่
ครับครับ
ซื้อซื้อเราที่เราถูกใจเก็บไว้เก็บไว้
อืมอืมอืม ก็รอติดตามผลงานของอีกคอกหนึ่งของแฟรงค์นะครับ
ครับ
แฟรงค์ห้วยโลง ซึ่งก็ตอนนี้ก็เหมือนกับเราเริ่มเริ่มมีเริ่มเพาะแม่เหล่าเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เพื่อเอาจะเอาลูกเหล่ามาเล่นนะเนาะ
เพิ่ง เพิ่งมาชอบตัวเมียเขาเพิ่งมาอยากเลี้ยง
เออ เออเออ อืมอืมไม่สนใจเหล่าตะจันบ้างเลยตัวเมีย
เคยผมเคยมีแต่ว่าเคยมีวัวลานเราตะจัน
เคยมีด้วยใช่ไหม
แล้วก็ วัวตอนเข่ามันหักแล้วมันผมขายทิ้งไปแล้ว
เลอ
เก่งด้วยบาลอง
อืมขายแพงไหม
ขายผมขายทิ้งไปเพราะว่าเข่ามันหักแล้วมันเสียครับ
อืมอืมก็เลยขายทิ้งไปอ่ะ
ใช่
โอ้ถ้าเขาไม่ขายก็อาจจะเยอะอาจจะไม่ได้ขายอ่ะพูดง่าย
ใช่ถ้าเขาไม่หักก็ยังอยู่ถ้า
ยังเก็บไว้เนาะ
ใช่
อืมอืมอืม อืมอืมอืมเอาไม่มีตัวไหนนะ
วัวประกวดวัวได้
มีมีมีวัววัวเล็กที่รอคัดอยู่ตรงนี้ครับ
ขายวัวประกวดใช่ไหม
ใช่ครับ
วัวสวยงามอ่ะเนาะ อืม อันนี้แม่เขาอยู่ไหนแม่เขาเนี่ย
แม่อยู่ในในฝูงอีกที่หนึ่งครับ ของของ ฝูงที่ซื้อมา
เป็นวัวเราเหมือนกันใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นวัวตาคน
อ๋อเป็นตาเป็นญาติ
ใช่สายประกวด
อ๋อวัวสายประกวด อ๋อ นี่แหละครับ วัวสายประกวดนี่ก็อายุ
นี่ก็ประกวดได้ลานได้พวกเนี้ย
ได้หมดเลยเนาะ
ได้หมดครับ
อ๋อ ก็คือเราก็คือเราปากท่อนี่แหละตัวเนี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเรารอดูแล้วครับรอชมอย่างที่ท่านกำนันมอญบอกว่าเราวัวเขาย้อยก็มีวัวดีๆเยอะเนาะท่านกำนัน นะครับนี่ก็ ใช้ได้เลยตัวผู้ทั้งหมดใช่ไหมเนี่ย
ตัวมีตัวเมียตัว
มีตัวเมียด้วยใช่ไหม
ตัวนี้เอาเข้ามานำกินอาหารไว้ครับ
อืมอืมอืม อืมอืมอืมก็พวกวัวประกวดเนี่ยแยก แยกจากแม่ กี่เดือนสี่เดือนก็แยกกันเนาะ
ใช่ครับ
เออเห็นบอกว่าสี่เดือนทราบว่าอย่างนั้นนะ อืมครับก็ติดตามชมผลงาน วัวสายประกวดคอกแฟรงค์ห้วยลงนะครับ ของท่านกำนันมอญ นะครับ
มีทุกคอกเลยคอกเล็กคอกน้อยคอก
เมื่อเมื่อก่อนนี่มีวัวขุนใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ย
ครับผมเลี้ยงวัวพูดมาก่อนเนี่ย
อ๋อ เหรอ
ไม่ก่อนเนี่ย
อันนี้ก็วัวประกวดเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ไม่นี่วัวลาน
วัวโบราณเหรอ
จะเอาไว้ทำวัวลาน
<laughs> ได้ได้มาจากไหนเนี่ย
นี่ลูกเกิดฝูง
ผม
ฝูง ตะตัก
อ๋อตัก อ๋อตัก
ห้วยน้อย
ตักคุยน้อยอ๋อลุงตักอะไรนะเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ๋อนี่นี่เลยครับวัวจากคอกลุงตักนะครับ อ่าลุงตักเขาจะเป็นวัวจากราชบุรี
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเขาจะได้วัวเหล่าทางราชบุรีบอกดังๆ
ไอเนี่ยฝูงดอนทรายนะ
อ่า อ่าผมเออผมบอกอ๋อดอนสายด้วย
ฝูงพี่เอกอะ
อ๋ออ๋อเอกใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับเป็นของฝูงของเอกนะครับ เอกไอ้ผมไปถ่ายมาแล้วนะครับเอกคอกเอกเขาก็วัวดังๆเยอะนะครับ
อ่านั่นแหละครับ
สายสายวัววัวลานทั้งนั้นแหละครับของคอกเอก นี่นะครับนี่ได้ได้มานานเลยนะ
ได้มาเดือนหนึ่งแล้วครับ
เดือนหนึ่ง
ซื้อมาตั้งแต่นิดนึง
กี่กี่เดือนตอนเอามา วัวนะวัววัว
ตอนมาสองเดือนครึ่งครับ
สองเดือนครึ่ง
สามเดือน
ก็แยกก็ที่หูใส่รถมาแหละ
ใช่ใส่รถมาเลย
แพงก็ซื้อแพง
มือตัวละหมื่นสองครับ
เออ โอ้ยก็อีก ก็รอดูผลงานนะครับ ผลงานจากคอกของลุงตั๊กนะครับจากลุงตั๊กก็จากคอกเนินทรายคอกของเอกนะครับเอกที่ผมไปถ่ายมานะครับ อ่าเอกครับขอติดตามผลงานดูนะครับโอเคครับ
ครับ
เอานะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก็ให้ทางแฟรงค์นะครับพาไปชม อ่าวัวลานที่อยู่ ด้านด้านอ่าด้านหน้าตรงนี้นะครับก็มีหลายตัวด้วยกัน ก็จะมีตัวเด็ดๆก็มีกระต่ายทองนะปีโป้สองตัวเนี่ยก็ตัวเด็ดๆนะครับก็น่า ติดตามชมผลงานนะครับ อ่าแล้วก็มีพวกอ่า แม่เหล่าวัวลานแล้วก็มีลูกเหล่าแล้วก็มีวัวสายประกวดตัวเล็กๆคนซื้อมานะอ่าตรงนั้นนะครับอ่าสุดท้ายนี้ก็ต้อง ทางช่องตลอนเที่ยวไทยก็ต้อง ขอขอบคุณท่านกำนันมอญแล้วก็แฟรงค์มากๆนะครับที่กรุณาอนุญาตให้ทางช่องมาทำการถ่ายทำคลิป วิดีโอเกี่ยวกับวัวลานที่บ้านนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ